หลี่เว่ยยาง ฝ่าบาทต้องการพบเจ้าเฝ้าด้วยเรื่องอันใดกัน
ท่านอย่าเพิ่งใจร้อน เดี๋ยวข้าจะช่วยคลายความสงสัยให้หลี่ฉางหรู จะยังยืนยันคำให้การก่อนหน้านี้ไหม เมื่อตอนเที่ยงของวันเกิดเหตุ เจ้าไม่ได้พบหลี่เว่ยหยาง
เพคะฝ่าบาท
และตอนนั้น เจ้าอยู่กับชายาเกาหยางอ๋อง
เพคะ
ฝ่าบาท คิดจะตรัสอะไรกันแน่
ไม่มีอะไร ข้าแค่เจอพยานบุคคลพิสูจน์ว่าหลี่เว่ยหยางไม่ใช่ฆาตกร
พยานหรืออยู่ที่ไหน เบิกตัวพยาน
ถวายบังคมฝ่าบาท
องค์หญิง ท่านไม่ตายเหรอ
องค์ชายหยวนลี่ จะบอกเขาสิตกลงเรื่องเป็นมายังไง
เป็นเช่นนี้ฝ่าบาท กระหม่อมละอายใจนะ อัลเลอร์คิดหนีออกจากวังสุดท้ายถูกคนของกระหม่อมพบเข้า จึงพามาหากระหม่อม
องค์หญิง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีคนคิดร้ายกับท่านใช่ไหม
โอหญิงอันเลอร์ ถ้ายังไม่พูดความจริง ข้าจะเขียนจดหมายส่งไปให้พ่อเจ้าดูสิว่าท่านข้าจะลงโทษเจ้ายังไง
อย่านะฝ่าบาท หม่อมฉันพูดความจริงก็ได้ที่จริงหม่อมฉันไม่อยากแต่งงาน ก่อนจะมาต้าเว่ยหม่อมฉันก็มีคนรักอยู่แล้ว เรานัดกันไว้ว่าออกจากวังได้จะหนีไปด้วยกัน หม่อมฉันก่อเรื่องหลายครั้ง ก็แค่อยากจะทำลายการแต่งงาน
องค์หญิงท่านทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ย
แล้วศพนั่นล่ะ มันเรื่องอะไรกัน
นั่นเป็นศพนางกำนัลเพิ่งตายที่หม่อมฉันจัดหามา จัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าโยนลงบ่อแล้วให้คนรับใช้บอกทุกคนว่าหม่อมฉันหายไป ส่วนหม่อมฉันก็สวมชุดนางกำนัลที่เตรียมไว้ในตอนเช้า หนีไปตำหนักเย็น แกล้งทำเป็นชาววังที่ป่วยหลบการค้นหา ได้ยินว่าวันนี้จะมีนางกำนัลถูกปล่อยออกจากวัง หม่อมฉันคิดฉวยโอกาสหนีแต่นึกไม่ถึงว่าจะถูกจับได้
ทหารวังหลวงเข้มงวดจะเข้าออกตามใจได้ยังไง
โปรดเมตตาปล่อยหม่อมฉันไปเถอะ หม่อมฉันไม่อยากแต่งมาอยู่ที่นี่ คิดว่าองค์หญิงของท่านก็คงไม่อยากแต่งไปอยู่เราหรานเหมือนกัน วิธีการเชื่อมสัมพันธ์มีตั้ง108ทำไมจะต้องเลือกสละความสุขทั้งชีวิตของลูกผู้หญิงเรา ได้โปรดเมตตาด้วย
องค์หญิงพูดออกมาได้ยังไงกัน
ท่านทูต ตอนนี้คงเข้าใจแล้วนะ ไม่ใช่เราชาวเว่ยมองร้ายองค์หญิงของพวกท่านแต่เป็นองค์หญิงของพวกท่านแอบหนีทำให้เราต้องวุ่นวายกันไปหมด และยังเกือบฆ่าผู้บริสุทธิ์อีกด้วย
แต่หลักฐานต่างๆบ่งชี้ว่าหลีเว่ยยางทำร้ายองค์หญิงนี่
หลี่เว่ยยางทำร้ายข้าเหรอเปล่าสักหน่อยนี่ ตอนนั้นเน่ะ ก็เห็นหลี่เว่ยยาง กับนาง คุยกันที่ระเบียงตะวันออก ตอนข้าเดินผ่านมาเห็นเข้าพอดี
ฝ่าบาท หม่อมฉัน
ท่านทูตเพื่อไม่ให้องค์หญิงอันเลอร์หลบหนีอีกให้องค์หญิงอยู่ในการดูแลของเราชั่วคราวส่วนเรื่องนี้จะจัดการอย่างไร ไว้ค่อยว่ากันทีหลัง
พะยะค่ะฝ่าบาท
เรื่องนี้เราเป็นฝ่ายกระทำผิด หยวนเลี่ยเป็นตัวแทนหรูหรานขออภัยฝ่าบาท ขอได้โปรดทรงเมตตา อย่าถือสาอันเลอร์เลย
<laughs> เด็กๆพาตัวองค์หญิงอันเลอร์ออกไปปรนนิบัติให้ดี
พะยะค่ะฝ่าบาท
หยวนเลี่ยทูลา
กระหม่อมทูลา